ดาวพฤหัสย้ายไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลต่อชาวราศีเมษอย่างไร ในสภาวะปัจจุบัน ชาวราศีเมษนะครับ เรื่องของการเงินได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวอังคาร ส่งผลให้ชาวราศีเมษมีการเงินที่ดี มีโอกาสในการหารายได้เข้ามาค่อนข้างมากนะครับ ถึงแม้ว่าค่าตอบแทนจะยังไม่เป็นที่พอใจนักนะครับ เรื่องของการงาน การงานจะได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ดาวเกต มฤตยู และดาวอังคาร ทำให้หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบดูแลนะครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างดี ไม่มีปัญหาเข้ามานะครับ แม้จะดูวุ่นวายหน่อยๆ หรือว่าต้องทำงานเยอะขึ้นหน่อยนะครับ เรื่องของความรัก ความรักจะได้รับอิทธิพลจากดาวเกต ดาวราหู ดาวเสาร์ และดาวพุธนะครับ ความรักของคนมีคู่นะครับ จะดูวุ่นวาย หลากหลายปัญหาเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป เรื่องนี้มา เรื่องนี้ไปนะครับ ก็ต้องดูแล แล้วก็ทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับ เรื่องของโชคลาภนะครับ ก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ดาวพุธ และดาวเกตนะครับ ทำให้สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังนะครับ โชคลาภที่หวังจะได้มาง่ายๆเนี่ย ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องลงแรงเพื่อแลกมา เมื่อดาวพฤหัสย้ายนะครับ จากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องของการเงินนะครับ ก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวศุกร์ และก็ดาวเกตนะครับ ส่งผลให้การเงินเนี่ยดีขึ้นนะครับ มีเงินที่จะใช้จ่ายได้ค่อนข้างสบายใจ รวมถึงรายได้ที่มีเข้ามาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของการงาน การงานนะครับก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวศุกร์ ดาวเกต ดาวพุธ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวราหูนะครับ ทำให้งานที่ทำอยู่นะครับ ก็ยังคงดีอยู่นะครับ รวมถึงมีความสบายใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ เรื่องของความรัก ความรักจะได้รับอิทธิพลของดาวพุธ พฤหัส ราหู และก็เสาร์นะครับ แม้ว่าความรักจะยังคงมีปัญหานะครับ ปัญหาที่เข้ามาเป็นระยะระยะเหมือนเดิม เรื่องมา เรื่องใหม่มา เรื่องเก่าไป วนอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังมีความเข้าใจกันดี เพื่อให้มีความสะดวกราบรื่นในการครองชีวิตคู่นะครับ ก็ควรจะค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะครับ เรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภยังได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์และดาวอังคารนะครับ ส่งผลให้โชคลาภก็ยังต้องใช้แรงแลกมาครับ ไอ้ที่จะได้มาฟรีๆไม่เหนื่อยยังไม่มี ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ยังไม่แนะนำ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ